โอเคผมกับอีตันกำลังจะไปพระเอกกำลังจะไปแล้วอีตันกูไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้อ้าวพลาดไปฮะ สองตัว แล้วไงล่ะแล้วไงล่ะคิดว่าไม่ได้เหรอฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมนายตัวประกอบวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม onmyoji Arena กันอีกเช่นเคยนะครับคนที่เคยดูช่องผมมาก่อนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงพูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้ใช่ครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่น Yuki Douji เพราะพลังของตัวนี้นั้นเกี่ยวกับความเย็นผมก็เลยพูดจาให้มันดูเย็นชาขึ้นนิดหน่อยนะแปลกๆไว้เยอะ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่นส่วนตัวของ Yuki Douji นะครับผมก็มีคอมเมนต์ของ FC ท่านหนึ่งนะครับเขาขอมาเนาะวันนี้ก็ถึงคิวของน้องยูคิไปเรียบร้อยแล้วนะครับ Yuki Douji นะครับก็เป็นอีกหนึ่งชิกิอามินะครับสายซามูไรตำแหน่งที่เอาไปเล่นนะครับก็อยู่ในส่วนของเลน top กับ jungle นะครับผมค่า status ของน้องนะครับก็ถ้าดูจากข้างๆแล้วส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับ A ทั้งหมดเลยนะครับค่อนข้างที่จะ balance พอสมควรเลยนะดีไซน์ของตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของหนุ่มน้อยหน้าหวานนะครับผมแต่บอกเลยว่าความสามารถนี่ไม่ติ่มเหมือนหน้าตาแน่นอนนะในส่วนของ skin ก็มี skin ที่สวยหลาย skin เลยนะครับผม skin ที่ฮอตฮิตที่สุดก็น่าจะเป็นในส่วนของ skin นี้ก็ในส่วนที่เอฟเฟกต์เปลี่ยนแล้วก็ voice มันเปลี่ยนด้วยเนาะแต่ส่วนตัวผมชอบไอ้ skin สีดำอันนี้มากกว่านะโดยส่วนตัวผมชอบสีดำอยู่แล้วด้วยโอเคนอกเรื่องมามากพอแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในส่วนของ skill ของ Yuki Douji กันเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของจุดเด่นของ Yuki Douji กันเลยนะครับจุดเด่นหิมะเคลื่อนคอยเมื่อ Yuki Douji ใช้ skill หรือโจมตีปกติโดยศัตรูจะสร้างเกล็ดน้ำแข็งขึ้นมา1ขั้นและเมื่อเกล็ดน้ำแข็งครบ4ขั้นจะแช่แข็งศัตรู 0.6 วิ ในส่วนของ passive ตัวนี้สามารถสร้างได้แค่1เป้าหมายนะครับ cooldown ของจุดเด่นนี้นะครับอยู่ที่6วินะจากนั้น Yuki Douji จะสามารถโจมตีปกติแบบพิเศษได้ในระยะที่แบบไกลมากๆเลยนะเนี่ย ง้างเข้าไปตีได้เลยเนาะ โดยเป้าหมายที่จะเข้าไปโจมตีนะครับก็คือตัวที่ยูคิทำการแช่แข็งนะครับ skill ที่ 1 ทลายน้ำแข็ง เมื่อกดใช้นะครับจะเคลื่อนที่ไปยังทิศทางที่กำหนด สร้างความเสียหายกายภาพเล็กน้อย แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เมื่อเราพุ่งผ่านชิกิมีศัตรูจะทำให้สร้างเกล็ดน้ำแข็งขึ้น1ขั้นด้วยนะครับ passive ของ skill นี้นะครับทุกๆ5วินาที Yuki Douji จะสามารถโจมตีปกติแบบพิเศษได้เป็นแบบการพุ่งเข้าหาศัตรูในระยะสั้นสร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูที่อยู่ในรัศมีใกล้ๆด้วยนะครับผม skill ที่ 2 ผลึกน้ำแข็ง Yuki Douji ทำการปาดดาบไปยังข้างหน้าสร้างความเสียหายกายภาพพร้อมกับทำให้ศัตรูที่โดนติดสถานะเกล็ดน้ำแข็งขั้นที่ 4 ทันที skill ที่ 3 นะครับหิมะโปรยเมื่อกดใช้นะครับ Yuki Douji จะทำการล้างสถานะการควบคุมทั้งหมดให้กับตัวเองและจะทำการฟื้นฟู HP ในส่วนของนี้ HP จะฟื้นฟูแรงขึ้นตามจำนวน HP ของเราที่เสียไปนะครับเป็นคิดเป็น 10% ของ HP ที่เราเสียไปนะครับ Ultimate Skill หิมะสะบั้นจันทร์ Yuki Douji ทำการพุ่งใส่หนึ่งเป้าหมายและทำการสะบั้นดาบไปทั้งหมด 3 ครั้ง ครั้งแรกจะสร้างความเสียหายกายภาพและแช่แข็งศัตรู 0.8 วิ ครั้งที่ 2 จะสร้างความเสียหายกายภาพ และในส่วนของครั้งที่ 3 จะสร้างความเสียหายกายภาพอย่างรุนแรงในฮิตสุดท้าย และถ้าหากมีศัตรูอยู่ในระยะ skill ศัตรูที่อยู่รอบๆ skill นะครับก็จะโดน damage ไปด้วยนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของการแช่แข็งของ Ultimate Skill นะครับ จะนับแยกกับในส่วนของจุดเด่นที่เป็นในส่วนของเกล็ดน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่เราร่าย skill นะครับ จะได้รับความเสียหายลดลง 60% ด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของ skill ของ Yuki Douji หน้าที่ของ Yuki Douji ก็คล้ายๆกับในส่วนของนินจาทั่วๆไปเลยนะครับทำการล้วงตัวหลังหรือจะเป็นในส่วนของการเปิด fight combo ของ Yuki Douji นะครับก็พูดยังไงดีมันก็หลากหลายมากๆเลยนะ แต่ก็เอาแบบ basic basic เลยแล้วกัน เดี๋ยวเป็นว่าดูตามผมไปนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของ passive แทงไปก่อน หรือจะใช้ในส่วนของ skill 1พุ่งไปก่อนก็ได้ อย่างนี้หลังจากนั้นให้โจมตีปกติ 2 ทีแล้วก็ปาดด้วย skill 2ตีปกติ 1 ครั้ง แล้วก็ตีอีก 1 ครั้งปาด จากนั้นกด Ultimate Skill ปุ๊บปาดอีก 1 ครั้ง แล้วก็ตีก็จะมีประมาณนี้นะ อันนี้ผมกดให้มันดูช้าๆหน่อยนะ เพื่อนๆจะได้ดูตามทันเนาะ รอบนี้เอาแบบเป็นรวดเร็วเลยนะครับทำการใช้ passive พุ่งไป 1 ครั้ง ตีปกติ 1 ครั้ง ปาดได้ skill 2โจมตีปกติ 1 ครั้ง แล้วก็โจมตีปกติอีก 1 ครั้ง แล้วก็ใช้ในส่วนของจุดเด่นโจมตีไป แล้วก็กด Ultimate Skill สับไป แล้วก็ตีอีก 1 ครั้ง ประมาณนี้นะ เอาจริงๆมันสามารถกดใช้ตามหลากหลายสถานการณ์ได้เลยเนาะ ที่ผมพูดไปก็ไม่ต้อง combo ตามผมก็ได้นะ จะเป็นในส่วนของพุ่งตีแล้วก็ปาดเลย ตีแล้วก็ตี ปึ้มปึ้ม แต่ผมอยากจะให้จำในส่วนของเมื่อเราติดในส่วนของจุดเด่นไปแล้วอ่ะ ผมอยากให้โจมตีปกติไป 1 ครั้งเนาะ เพราะในส่วนของตัวนี้ตัวคูณมันแรงมากๆเลยนะครับ อย่าลืมโจมตีปกติตอนที่เราติดจุดเด่นด้วยนะครับ ไออันเนี้ยอ่ะตีไปเลยนะ บอกเลยว่าแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของการ combo ของ skill ที่มัน advance ขึ้นมานิดนึงนะ ในส่วนของ skill 2นะครับสามารถใช้ควบคู่กับ skill 1ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลาก skill 2ไปยังทิศทางข้างหน้า กด skill 1อย่างเงี้ยมันจะปาดโดนนะ จากระยะตรงนี้เราปาดไม่โดนใช่ไหมแต่ถ้าเรากดอย่างนี้ เราก็จะปาดโดนนะ หรือจะเป็นในส่วนของ skill 2 combo กับแฟตก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะ หรือจะให้มันยากขึ้นไปอีกใช้ในส่วนของ skill 2อุ๊ย <laughs> ไม่ทันไม่ทัน <laughs> บอกเลยว่าเดี๋ยวมันยากนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ใช้ในส่วนของปาด skill 2แล้วก็ skill 1บวกกับแฟตเนาะ ประมาณนี้แต่มันยากนะ แล้วก็เปลือง skill ด้วย อย่าไปหาทำกันนะครับ <laughs> เอาเท่พอนะ skill นี้ แต่บอกเลยว่าถ้าทำติดนี่ระยะต่อไกลขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill 2นะครับ skill นี้สามารถปาดโดนหลายตัวได้นะครับผม เห็นไหมมันจะแช่แข็งหมดเลยนะ แล้วก็ถ้าหากเราทำการปาดโดนหลายตัวแล้วครับ เราก็จะสามารถใช้ในส่วนของเกล็ดน้ำแข็งขั้น 4 ทีละตัวได้เลยนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าปาดโดน 5 ตัวแล้วก็สามารถตีได้ 5 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill 3 ขอย้ำอีกรอบนะครับ กดใช้ในตอนที่เลือดเราหายไปเยอะๆนะครับผม มันจะทำให้เราฟื้นฟู HP ได้เยอะมากๆเลยนะ บึ้ม400 แต่เรารอกดตอนที่เราไม่ได้โดน damage นะ ก็ฮิวแค่ 300 ก็อาจจะไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่ แต่ก็อยากจะให้ใช้ในตอนที่เราโดน CC กับตอนที่เลือดเราหายไปเยอะๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมของ Yuki Douji นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไอเทมป้องกันเป็นหลักนะครับผม ไอเทมโจมตีจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ในส่วนของตัวนี้ ด้วยที่ตัวคูณของ skill ของยูคิอ่ะมันแรงอยู่แล้วด้วย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปออกในส่วนของ damage มากขนาดนั้นนะ หรือจะออกในส่วนของ damage ก็ได้ มันก็จะแรงแบบแรงมากๆเลยนะ แต่ก็อาจจะทำให้ตัวของยูคินะครับบางมากๆเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในส่วนของ gameplay ของ yukidouji กันเลยนะครับ มา อ้าว พี่ชาย ผมกดก่อนนะ ต้องงั้นสิครับ เอาไปทัวร์ละ เอา <laughs> อีตันนี่มันกลางได้ด้วยเหรอวะ โห ฝั่งเขา เอาเรื่อง แล้วปกติเขาเล่นป่าเนี่ยเขาอัพอะไรวะ ผมขออัพ2แล้วกัน นี่ผมมี build item ที่ผมเคยเล่นสมัยก่อนด้วย <laughs> ไอเราก็ไม่รู้ด้วยกันว่าจำไปได้ไงนะ เอ้าลืมกดไอเทมป่า มาต่อได้ skill 1เลย บอกเลยว่าเซตไอเทมนี้โหดมากหรือเปล่า ไม่รู้แต่เมื่อก่อนผมเล่น <laughs> ปัจจุบันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะในเกมนี้ ชิวๆไป jungle ยังไม่6 นาทีอยู่แต่ป่าไปก่อนนะ หยอกได้หยอกดู map ด้วยนะดู ไม่เติมไฟให้เพื่อนนี่ก็โดนด่าด้วยนะ อุ้ยโอ้โหเกือบได้ แต่ล่างหน้ากว่าว่ะ โอ้อย่าไปแย่งคีเพื่อนนะ โอเค ในส่วนของชิ้นแรกจะเป็นในส่วนของดาบไฟนะ บอกแล้วผมไม่รู้ไปแล้วชอบไอเทมชิ้นนี้มากๆเลยนะ เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โห น่าจะเป็นผู้เล่นแรงสูงเอาเรื่องอยู่นะ เล่นอีตันกลางได้เนี่ย นานๆทีจะเจอแบบนานๆนานๆทีเลย นานหิวแล้วหนึ่ง โอ้โห เอ้าแล้วโมโมไปอยู่บนทำไม โมโม AFK เหรอ เอ้า AD เราลำบากเลยเนี่ย แต่เหมือนรู้สึกจะได้แล้วนะหนึ่งตัว
ไม่ชอบฉันนี่ พวกโรคจิต
คีบเข้าไม่ได้ ล่างนี่ถอยได้เลยนะถอย
Oh my god!
<laughs> ข่าวรู้กูหัวร้อนแล้ว โอ้ย combo ก็ผิดอีกเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไหนจ๊ะ ไป โดนข้ามมาเอา โดนข้ามมา <laughs> ใช้งี้ก็ได้เหรอวะเนี่ย อือหืออือหือ อืมอืมอืม อืมสวยครับ อย่าตกเข้ามาไหมเนี่ย เฮ้ยมึงผลักใครเลยฮะ โอเคเอาไปเลยพี่ เขารู้เอ้ยโอ้โห <laughs> ซับไก่ทีเอาบัฟผมไปเลยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยยาโตะฟังเราปอดจะวะ เฮ้ยโอ้โหพี่ชายแตกตัวแตกไปแล้ว เอ้ยเอ้ย อย่าไปยุ่ง
หลอกแบบดิจิตอล ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ
จะหนีไปไหนจ๊ะ จะหนีไปไหนจ๊ะน้องสาว สวยครับ เอาจบแล้วจบแล้วมันจบแล้วนาย โอ้ยคือแรงจังวะ
อาจารย์ตัวเอง
เอ้าโอ้โหเมื่อกี้ลาก skill แรกอยู่ถ้ากด ulti สวนได้อยู่นะเมื่อกี้ เรียบฮะเดินอย่างนั้น ไล่มาสดๆแบบนี้ก็โดนสิครับ อีตังกูไปแล้วด้วยเอ้าโอ้โหคาถาเกี่ยวไม่โดนนะนั่น สวยครับ <laughs> ยืน มา โหเอาเรื่องให้นะอีตังคนนี้ โดนแย่งซีนไปหลายช็อตเลย ไป เอ้ยโดนแล้วโดนกันแล้วสวย สวยครับพี่ดีครับผม
แกไม่รอดแน่
แล้วไงล่ะแล้วไงล่ะคิดว่าไม่ได้เหรอฮะ ไปการบ้านกันไป ไปเลยจ้า ปึ้ม ไล่มาอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้ดุงโหยงดุงโหยงบอกเลย โอเคผมกับอีตันกำลังจะไปพระเอกกำลังจะไปละอีตันกูไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้อ้าวพลาดไปฮะ สองตัว รอเผื่อมีคนมา คนไม่ใช่มึง โอ้โหโดนด้วยเหรอเนี่ย รู้สึกมันจะไม่ปลอดภัย เก็บได้คนเดียวเองเหรอ เรียบฮะ
Surprise, motherfucker.
แตกอยู่ดี แปะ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 แตก เฮ้ย อ้าวข่าวลูกกูโดนอีกแล้ว โดดไปลูก เอ้ยโมโมโดนนี่หว่า นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเมนอีตันโดยส่วนใหญ่ โอ้โหขนาดบินมันผ่านแล้วนั้น เอาแตกกันหมดแล้วเหรอ ยาของทีมกูวะนี่ โอ้โหคารุ17โอ้โห คารุลูก คารุลูก แองกี้เบิร์ดลุย ซับไก่ยี่นี่ก็อยากจะซับไก่อีก โอ้โหอีตัน อีตันลูกเลิกเลิก ไม่นะ โอ้โหตัวมันแบบอุบาทจัดเลย <laughs> ชิบหาย สวยครับ โอ้ยโอ้ย ถอยเลยลูกถอยเลยถอยเลย เอา <laughs> อะไรวะคลิปการตีแตก เอ้า โอ้ อะไรวะเนี่ย อ้าว เราได้เอ็มด้วย แน่นอนคนมันโหด <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> อีตันโหดกว่าผมอีกอะทำไมอีตันไม่ได้อะ โอ้โหบอกเลยว่าเล่นเก่งจริงๆนะอีตัน อ่ะกดไลค์ทีมหน่อยอุ้ยอีเขาลุกไม่ได้กดให้เลยคน report เดี๋ยวไม่ไหวแล้วขอส่องอีตันหน่อยได้ไหมอีตันโหดมากเลย นั่นไงอดีตแกนด้วยอยู่ซุปตานะตอนนี้ ก็ไม่แปลกนะโหดจริงๆนะคนนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปฟังสรุปของ yukidouji กันเลยนะฮะโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครอย่าง yukidouji ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยนะครับที่ในส่วนของ CC เนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skill 1จุดเด่นแล้วก็ในส่วนของ Ultimate Skill ด้วยแล้วก็ในส่วนของ damage เนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับถ้ายิ่งออก damage แบบดีๆเนี่ยนะ บอกเลยว่าสับไม่กี่ทีชุดเดียวก็เก็บ AD กับ mage เขาได้ง่ายๆเลยนะครับผมอาจจะไม่ต้องถึง ulti ด้วยนะแค่ป่าไม่กี่ทีก็แตกแล้วเนาะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์และ Subscribe ให้หน่อยนะครับ1คลิกของทุกคนคือกำลังใจอันมหาศาลของผมเลยละฮะขอบคุณทุกคนที่กดให้นะครับ thank you ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นติดตามรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ
เจอกันในเกมต่อไป